สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์ของคุณและเขาในตอนนี้หรือก่อนหน้านี้กันนะคะว่าสถานการณ์ของคุณและเขาเป็นยังไงกันในตอนนี้เวลานี้นะคะ2ถ้วย 10ถ้วย 6เหรียญ 1ดาบ 5ถ้วย สถานการณ์ของคุณกับคนที่คุณมาถามถึงนะคะ คุณเป็นคนรักกันในรูปแบบที่มีสถานะที่ชัดเจน มีความผูกพันกัน บางคนเป็นครอบครัวกันไปแล้ว แต่งงานอยู่กินมีลูกมีเต้าด้วยกันไปแล้วนะคะ และมีการหยิบยื่นโอกาสดีๆให้แก่กัน มีการ support กันและกันเป็นอย่างดี ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเหมือนดีมาก เป็นครอบครัวในฝันที่หลายๆคนต้องการจะมี เป็นความรักที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่นั่นมันคือภาพจำในอดีต เพราะในตอนนี้เวลานี้คุณกำลังเจอสถานการณ์ที่ผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวและคุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณกับเขาเคยรักกันมาก คุณกับเขาเคยมองอนาคตร่วมกัน คุณกับเขาเคยหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน แต่ตอนนี้พอคุณนึกถึงเรื่องเหล่านั้นมันกลับกลายเป็นเรื่องที่ทำร้ายจิตใจคุณมาก เพราะคุณรู้สึกว่าคุณสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปหมดแล้ว สูญเสียความรักที่เคยมี สูญเสียศรัทธาในตัวของคนที่คุณมาถามถึง และคุณรู้สึกผิดหวังกับเขามาก ผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์นี้มาก นี่คือสถานการณ์ของคุณและเขาในตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ การดูดวงของจ๋าอ่านรายละเอียดให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะโอนเงินมาจองคิวนะคะ เรามาดูความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ Temperance ไม่ว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาก่อนหน้านี้มันจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม ตอนนี้พลังงานของเขา เขากำลังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา พลังงานของ Temperance พลังงานของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่ใบแรก และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่จะทำให้คุณได้รับความยุติธรรม และปลดปล่อยความทุกข์ความเสียใจของคุณ คนคนนี้กำลังจะแก้ไขสถานการณ์และเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นะคะ บางคนคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา หรือบางคนอาจจะมีปัญหากันมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1 ปี หรือประมาณ 3-4 เดือนนะคะ แต่ในตอนนี้เขากำลังเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแล้วนะคะ 6 ถ้วยและการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือการกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง คนคนนี้จะกลับมาแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เขายังอยากกลับมาไพ่6ถ้วยคือการกลับมาของคนรักเก่าคนในอดีต แล้วเขาจะกลับมาเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณเหมือนที่เคยเป็น คุณกับเขาเคยผ่านช่วงเวลาล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกันหลายเรื่อง ผ่านความยากลำบากมาด้วยกันแล้ว และในตอนนี้เรื่องราวเหล่านั้นมันยังเป็นความทรงจำของเขาอยู่ ถึงแม้คุณจะคิดว่าเขาคงลืมไปแล้วว่าคุณเคยอยู่เคียงข้างเขาในช่วงเวลาที่เขาลำบากมามากแค่ไหน แต่จ๋าบอกได้เลยนะคะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมา เขายังจำได้เสมอว่าคุณคือคนเดียวที่อยู่เคียงข้างเขา ในวันที่เขาทุกข์กายทุกข์ใจและเจอกับความยากลำบากในชีวิต ดังนั้นในวันนี้ตอนนี้เขาคิดที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณเหมือนที่คุณเคยอยู่เคียงข้างเขา และหลังจากนี้เราสองคนจะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดนะคะ The Sun เขารู้สึกว่าชีวิตที่ไม่มีคุณมันไม่มีความสุขเลย การมีคุณอยู่ในชีวิตมันทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น มันทำให้เขารู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าสามารถใช้ชีวิตได้ตามใจตัวเอง เพราะคุณจะเป็นคนที่คอยสนับสนุนและ support เขาอยู่ข้างหลังเสมอ ดังนั้นการมีคุณอยู่เขาเชื่อนะคะว่าตัวเขาจะสามารถเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่มีความเจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะในหน้าที่การงานการเงิน หรือในสังคมแวดวงต่างๆ การมีคุณอยู่ข้างๆ เขาเชื่อมั่นว่าเขาจะเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ดังนั้นนี่คือเหตุผลหลักๆที่ทำให้เขาอยากแก้ไขเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่มีระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ The Lover เขาอาจจะเคยหลงทำผิดหลงออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง เพราะความเจ้าชู้ที่อยู่ใน DNA ของเขา บางคนนะคะ เขาอาจจะเคยเจ้าชู้มาก่อน แต่พอได้มารู้จักคุณได้มาอยู่กับคุณ เขาก็เลิกนิสัยนี้ไปนานมาก จนคุณก็คิดว่าเขาคงไม่กลับไปเจ้าชู้อีกแล้ว แต่คำว่าอยู่ใน DNA เพราะฉะนั้นบางครั้งมันถูกกระตุ้นแล้วทำให้ฟื้นขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นคนคนนี้น่าจะทำผิดกับคุณเรื่องของความเจ้าชู้ บางคนอาจจะแค่นอกใจ บางคนอาจจะมีทั้งนอกใจและนอกกาย แต่ในตอนนี้เวลานี้เขารู้แล้วนะคะ จากบทเรียนที่ได้รับมา ว่าความสนุกหรือความสุขชั่วครั้งชั่วคราว มันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขในระยะยาว แล้วที่สำคัญเขาต้องสูญเสียอะไรไปบ้าง สูญเสียคนสำคัญแบบคุณ สูญเสียคนที่เคยอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลาแบบคุณ ดังนั้นในตอนนี้นะคะ หลังจากนี้คนคนนี้จะอยู่เพียงแค่คุณ สายตาเขาจะมีเพียงแค่คุณคนเดียวเหมือนไพ่ใบนี้นะคะ ที่สายตาของเขาจะมองเพียงแค่คุณ แล้วคุณก็จะมีเขาอยู่ในอ้อมกอดเสมอ คนคนนี้จะไม่ยอมวอกแวก จะไม่วอกแวกไปหาใครอีกแล้ว เพราะบทเรียนครั้งนี้สอนเขาได้หนักมากค่ะ The Devil คุณกับเขามีความผูกพันในเรื่องของเชิงกามาหรือเวรกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่คุณกับเขาได้เจอก่อนหน้านี้มันคือเวรกรรมที่คุณกับเขาอาจจะยังมีติดค้างกันอยู่ และในตอนนี้มันผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้ว เขากำลังจะกลับมาเป็นคนของคุณอย่างเต็มที่ กลับมาด้วยภาระผูกพันที่มีต่อกันไม่ว่าจะทางเวรกรรมหรือทางใจก็ตาม และในการกลับมาในครั้งนี้ เขามีความคลั่งรักคุณมาก คนคนนี้จะกลับมาตามติดยึดติดผูกติดกับคุณจนคุณรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป เขาจะกลายเป็นคนที่ขาดคุณไม่ได้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะต้องคิดถึงแต่คุณ จะตัดสินใจอะไรก็ต้องถามคุณก่อนเสมอ คนคนนี้แทบจะไม่เหลือชีวิตของความเป็นตัวเองหลังจากนี้ เพราะเขาจะยกชีวิตของเขาให้กับคุณ เขาจะกลับมาเป็นคนที่คลั่งรักคุณในแบบที่คุณตกใจนะ Tower ความสัมพันธ์ที่มันพังไปแล้ว นั่นคือการพังหรือการจบเพื่อเริ่มต้นสร้างกันใหม่ เหมือนที่บอกนะคะว่าคุณกับเขามีความเกี่ยวพันในเรื่องของเวรกรรมหรือคามา ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการพังทลาย จิตใต้สำนึกหรือความเจ้าชู้ที่ฝังอยู่ใน DNA ของเขาทำให้สิ่งเหล่านั้นมันหายไปตลอดกาล แล้วหลังจากนี้ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหรือความรู้สึกของเขามันจะพังไปแล้วก็ตาม แต่หลังจากนี้เขาจะกลับมาเริ่มสร้างมันใหม่ เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณและสร้างทุกอย่างเพื่อคุณ เหมือนที่จ๋าบอกหลังจากนี้เขาจะไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองแล้ว เพราะเขาจะยกชีวิตของเขาให้กับคุณ ทุกๆการกระทำทุกๆการตัดสินใจหรืออะไรก็ตาม คุณจะต้องมีส่วนในการตัดสินใจหรืออยู่ในทุกๆสถานการณ์ของเขานะคะ The Tower คือการพัง พังเพื่อเริ่มสร้างกันใหม่อีกครั้ง อะไรที่มันเคยเลวร้าย อะไรที่มันเคยเป็นปม ถึงแม้ว่าบางช่วงคุณกับเขาอาจจะรักกันมาก เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก แต่ในระหว่างนั้นมันก็จะมีเรื่อง มีปัญหาที่ทำให้คุณกับเขาระหองระแหงกันอยู่เสมอ ดังนั้นการพังทลายกันในครั้งนี้ มันคือการรีเซ็ตเรื่องราวหรือปัญหาเหล่านั้นเพื่อที่จะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งอย่างจริงจังนะคะ จ๋าเพิ่งพูดจบไปนะคะ Death and Rebirth คือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ การจบการพังกันไปของคุณมันไม่ใช่เป็นการจบกันแบบถาวร มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นเพื่อรีเซ็ตทุกอย่างใหม่หมด อะไรที่มันเคยเป็นปม เป็นปัญหาหรือเป็นสิ่งที่ทำให้คุณกับเขามีปัญหากันได้ตลอดสิ่งเหล่านั้นมันกำลังจะหมด มันกำลังจะพังไปเพราะ Tower มันพังไปแล้ว แล้วหลังจากนี้คุณกับเขาจะมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง ด้วยความสว่างสดใสและคุณมองเห็นนะคะ ภาพมันมีแต่ความสว่าง มีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความรู้สึกว่าชีวิตของเรามันจะต้องไปต่อได้ไกล ดังนั้นการจบกันแล้วเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้ มันจะลบปมลบปัญหาต่างๆ แล้วเริ่มต้นใหม่กันด้วยใจจริงๆนะคะ ไนท์ถือเหรียญ ราชาถือเหรียญนะคะ แล้วในการกลับมาในครั้งนี้นะคะ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่มีเหตุผล หนักแน่น มั่นคง และเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาเชื่อมั่นในตัวเขาอีกครั้ง เขารู้นะคะว่าการกระทำของเขาที่ผ่านมามันทำให้คุณหมดศรัทธาในตัวเขา หมดศรัทธาในความเป็นเขา แต่เขาอยากบอกคุณว่าคุณอย่าเพิ่งสิ้นหวัง เขากำลังจะกลับมาแล้วเขาจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เวอร์ชั่นที่มีความหนักแน่น เวอร์ชั่นที่คุณจะมั่นใจได้เลยว่า ต่อให้คุณเห็นเขาไปไหนกับใครไม่ว่าจะเพศไหนก็ตาม คุณจะไม่มีความสงสัยหรือมีความระแวงเลย เพราะเขาจะพิสูจน์ตัวให้คุณเห็นจนคุณเชื่อมั่นในขนาดนั้นได้เลยนะคะ The High Priestess ในช่วงนี้เวลานี้นะคะ คนคนนี้ไปทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดว่าทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการไปดูดวง ไปดูหมอดู ไปดูถึงความสัมพันธ์ทิศทางแนวโน้มของคุณกับเขา หรือแม้กระทั่งมาดูคลิปดูดวงเหมือนที่คุณกำลังดูอยู่ในตอนนี้ บางคนหนักกว่านั้นนะคะ ถึงขั้นไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปได้ยินหรือได้รู้มาว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นประทานพรหรือช่วยเหลือในเรื่องของความรัก คนคนนี้ทำแม้กระทั่งการไปบนบานศาลกล่าวเพื่อให้ได้คุณกลับคืนมา เพราะคุณคืออนาคตของเขา คุณคือความอบอุ่น คุณคือความสดใส คุณคือคนที่จะทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น ดังนั้นเขาไม่พร้อมที่จะเสียคุณไปอีกแล้ว ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ หนึ่งดาบ ในตอนนี้นะคะ หัวเขามีแต่เรื่องของคุณ คิดถึงแต่เรื่องของคุณ คิดถึงน้ำเสียงคำพูด การกระทำที่คุณเคยพูดกับเขา การกระทำที่คุณเคยดูแลเขาหรือแสดงออกให้เห็นว่าคุณรักเขามากแค่ไหน ตอนนี้เขาคิดวนแต่เรื่องของคุณ แล้วถ้าหากคุณกับเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว เขายิ่งหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเหล่านั้นของคุณด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคน เป็นคนหมกมุ่น แต่เขารู้สึกว่าเขาชอบช่วงเวลาที่เราไม่มีอะไรขวางกั้นกัน เขาชอบช่วงเวลาที่เราเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วเขาอยากกลับมาทำให้เราสองคนกลับมาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง ดังนั้นในช่วงนี้เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ ราชินีถือดาบ แล้วเขาก็รู้สึกแล้วว่าในตอนนี้คุณอาจจะเริ่ม เบาลง คุณอาจจะเริ่มไม่โกรธไม่เกลียดเขามากเหมือนเมื่อก่อน คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าคุณพร้อมคุย แต่คุณมีกำแพง ซึ่งเขารู้ดีนะคะว่าการกลับมาในครั้งนี้เขาต้องพิสูจน์ตัวเอง ถึงคุณจะไม่เรียกร้อง แต่เขาก็จะทำให้คุณเห็น ต่อให้คุณผลักไสเขา เขาก็จะพยายามใช้ความตั้งใจของเขาที่จะกลับมาทลายกำแพงในใจคุณแล้วให้คุณยอมเปิดใจให้กับเขาอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะมีท่าทียังไงกับเขาก็ตาม แต่คนคนนี้นะคะ เขาจะไม่ยอมไปไหนจากคุณอีกแล้ว เขาจะผูกมัดตัวเองไว้กับคุณ The Emperor คนคนนี้นะคะ เขาจะกลับมาเป็นคนที่อ่อนโยนกับคุณ และแข็งกร้าวกับทุกคน การแข็งกร้าวของเขานั่นคือการสร้างขอบเขตนะคะ ที่ผ่านมาเนื่องจากเหมือนที่จ๋าบอกเขามี DNA ในความเจ้าชู้อยู่ในตัว ดังนั้นบางครั้งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ที่จะสนิทกับใครเกินขอบเขต หรือให้ความรู้สึกกับใครเกินขอบเขต แต่เขาแค่ไม่รู้จักว่า พื้นที่ของเพื่อน พื้นที่ของคนรู้จัก หรือพื้นที่ของแฟนมันคือคนละพื้นที่กัน ดังนั้นเขาเลยไม่เคยรู้กาลเทศะในการสร้างขอบเขตเหล่านั้น จนทำให้คุณเข้าใจผิดหรือทำให้คนเหล่านั้นเข้าใจผิดคิดว่าเขามีใจ แต่ต่อไปนี้เขาจะอ่อนโยนอ่อนหวานกับคุณแค่คนเดียว ส่วนคนอื่นเขาจะพูดคุยด้วยในฐานะที่เป็นเจ้าคนนายคน เป็นคนรู้จัก เป็นหัวหน้าทีม หรือเป็นคนที่ ต้องการมาพูดคุยกับเขาในสถานะของแค่คนรู้จักเท่านั้น เขาจะไม่ให้ใครล้ำเส้น เขาจะไม่ยอมสนิทกับใครมากกว่าที่เคยเป็นในอดีต เขาจะไม่ทำแบบเดิมอีก เขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขารักษาเนื้อรักษาตัวและหวงตัวไว้ให้คุณจับต้องได้แค่คนเดียวนะคะ นี่คือพลังงานของเขาในวันนี้ซึ่งมันออกมาดีมากๆเลยนะคะ และช่วงเวลาที่เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ เร็วที่สุดคือ เดือนเมษายน หรือเดือนมิถุนายนนะคะ แต่สำหรับบางคู่นะคะสำหรับบางคู่จ๋าบอกได้เลยว่าบางคนเขาอาจจะกลับมาหาคุณแล้ว แต่คุณอาจจะมีท่าทีแข็งกร้าวที่ยังไม่ได้เปิดใจให้เขา แต่ภายในเดือนเมษายน แต่ไม่เกินเดือนมิถุนายน คนคนนี้จะกลับมาอีกครั้ง แล้วจะกลับมาในเวอร์ชั่นที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น และบางคนนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นมีปัญหากัน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เดือนธันวาคม เดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ แต่ภายในเมษาไม่เกินมิถุนายนคุณจะได้กลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์และความเป็นครอบครัวในเวอร์ชั่นใหม่ที่มีแต่ความรักและความสุขสมหวังนะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลมราศีเมถุนตุลกุม คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 คนที่เกิดวันที่ 33 23 คนที่เกิดวันที่ 88 28 ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตาม เป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ